กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ่ย ตอนนี้เรามาตลาดแก่งกอกพี่น้อง นี่ ตอนนี้กำลังซื้อของอยู่ เตรียมไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอยู่เฮือนบ่าวต่าย เฮือนบ่าวต่ายเอื้อยอุ้ยเนาะไปเฮ็ดสู่ครอบครัวบ่าวต่ายกับเขาเอื้อยอุ้ยกินเนาะตอนนี้กำลังมาซื้อของกับน้องนัด เพิ่น มีผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละ เพิ่นผ่านทั้งน้องนัดน้องนัดก็เลยชวนเฮามา น้องนัดก็เลยชวนเฮามากับแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเฮาก็เลยพากันมาสามคน กำลังคิดเงินกันอยู่ตอนนี้ นี่ แม่ค้ากำลังคิดเงินพี่น้อง น้องนัดกำลังจ่ายเงิน
ซื้อปลาจากโลนะ
ตอนนี้กำลังย่างพี่น้อง ฮู้ มันก็อยากมืดแหน่จักหน่อย ตลาดกับบักใหญ่ๆได้พี่น้องตลาดแก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้กำลังมาหาเลาะซื้อของอยู่ นี่ เพิ่นจะไปซื้อปลา พี่น้อง กุ้งก็เต้นคักเต้นแน่ เพิ่นสิไปหาเลาะซื้อปลา เฮาก็เลยย่างมานำเพิ่น
ซื้อปลาไปน้ำข้าวปุ้น
เฮ้ย
เต็มหมดเลย
3 โลบ่
เออ3 โลพอนะ
พอแล้ว
211นี่นะอันนั้นผู้ผา
3 โลกับ3โตโตละโล
ตัวน้อยๆนะตัวบ่ได้ใหญ่ใหญ่อยู่ล่ะ
<laughs>
ผู้ผาใหญ่อยู่
ไปกำลังเลาะซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ซื้อผัก เขาสิซื้อบักพริกมากินเฮือนก่อน
อันนี้เนาะ เด้อเด้อเด้อ เพลงมันเพชร
เมื่อก่อนเขามาซื้อนั่นนี่แหละ
เอาจากกล้อง กล้องเท่าไรกล้องหาบ่สามกล้อง10ได้อยู่ บ่ได้
เอาให้แน่นี่กล้อง กับกล้องนี่แหละ
ตรงนั้นแล้วมันแดง มาเพชรงามมาเรียนเลย
มันเผ็ดนะ
จะเอาเท่าใด เอาละเอานำกัน กินเบิร์ดบอกกันข้าวโพด วะ
กำลังขายบักพริกให้น้องนัด ปีกล้วยจะขายได้นะ
เอาสิหาตัวนี้3,000
อ๋อปีกล้วยธานีจะมาปีใหญ่แท้เนาะ
ขาวเลย
เฮ้ยอันนั้นแม่ปีกล้วยอันหนึ่ง
เอาปีธรรมดาเนี่ย
โอ้ โอ้ น้องนัดกำลังซื้อปีกล้วยพี่น้อง
ยังต่อในหนึ่งพี่น้องเลย
<laughs> เลาะตลาดพี่น้องได้ยังแน่ ได้ปีกล้วย ซื้อกะหล่ำ เอาเงินนะไหม ซื้อข่ามาเลย เออเอานั่นแหละ ก็พอละสมา กำลังซื้อข่าซื้อใบมะกรูดพี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่ต้องไปเก็บในไสเลยคือว่าเฮาซื้อไปนี่ก็ เรียบร้อยเฮ็ดเลยตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดอย่างเดียวเฮ็ดหน้าข้าวปุ้นดอกพี่น้องเอ้ย หอมเสริมซื้อแล้วบ่เฮ้ย นี่เอาหอมเสริมนำ ซื้อถั่วงอกนำ ของก็ได้ครบแล้วพี่น้องเอ้ย หลายๆสิ่งหลายอย่างแล้ว
เอาเป็น10 โลก็ได้
10 โล เดี๋ยวเมื่อกินอยู่เพื่อนนั่นบ่าวต่ายนั่น ตื่มให้แน่
ใหญ่อัน11 โลไป
เพิ่นซื้อกำลังซื้อข้าวปุ้นตอนนี้ กำลังติดข้าวปุ้นให้พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นก็งามงาม <coughs> โธ่
ก็บีบแล้ว
อืม อืม
บีบเอง
อืม
ถ้าก็มือบีบแล้ว
อืม อืม ตลาดกันใหญ่ๆได้ตลาดแก่งกอกพี่น้องเอ้ย มันน่ะกำลังจ่ายเงิน ฮ่า ดีนะยังได้ เก็บมันบ่พอพี่น้องเอ้ย มันซื้อหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แล้วมันจะออกมันยังบ่ได้แหนง ลงเลยก็บ่ได้แล้วดอก
อันนั้นจะเป็นโซนเสื้อผ้าทางด้านนั้นจะเป็นโซนเสื้อผ้า <coughs>
ซื้อนมบ่ได้
แม่น้องอันแม่น้องแก้มบุ๋มกำลังซื้อข้าวปุ้นเนาะ
ว่าให้แม่ใหญ่ซื้อพันพี่น้องเอ้ย
แม่น <coughs>
ใจ
บ่ นี่ แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังซื้อผัก แล้วก็ซื้อในถั่วดิน นี่
มีการแถมอีกบ่
เออ มีการแถมให้กัน
แถมแล้วละ2,000
บ่ <laughs> นึกว่าแถมซะนะ นึกว่าแม่ค้าคือจิใจดีแท้
น้อยบ่มี2,000นะมาเนี่ย 2,000ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้
2,000 กีบ
2,000 กีบคือใบดอลลาร์นี่ค่ะ
เป็นเงินไทยเท่าไหร่คะ
ใบหนึ่งปกติแต่ก่อนนะ5 บาทเนาะเดี๋ยวนี้ก็บ่ฮอด3
มา
บาท
3 บาทเนาะ
ว้าวโอ้ยบักนาวเป็นยังบ่ได้
หน้าก็อยู่เฮือนก็มีอยู่นะ
มีการขู่
<laughs> โอ้ยเอาเมื่อด้ำมานาใส่นะ
น่าจำใส่แล้ว
ของบ่ได้ไปเห็นหยัง
เอาจับขา
สิไปเบิ่งหมากให้แม่ใหญ่จืดกันเด้อ ให้ไปเบิ่งหมากก่อน เฮาสิไปซื้อหมากให้แม่ใหญ่จืดพี่น้องเอ้ย จะอยู่บ่อนได้ขายหมากเนาะบ่
แก้วมังกรโลเท่าไรแก้วมังกรนี่
หมากนี่อ่อนอยู่บ่
อ่อนได้มาใครอะนะโตเด็กตัวเรื่องอ่อนกัน
ขายแนวใดนี่
นาคำหน่อยฮะหน่อย
ทำหน่วยหาหน่วยใหญ่ตัวนี้
สามหน่วยห้าผู้
แม่น
ตัวนาหกหน่อยฮะ
เขาซื้อสูงเลยค่ะ หกหน่วยหาหน่วยเหลืองขายออก
แล้วมันนั่นเป็นอะไรเป็นตาเขียวอยู่บ่
บ่ได้เชื่ออยู่
อันนี้นะได้
สามหน่วย5,000
ว่าเขาอยากเบิ่งทางในมันนะ
เบิ่งบ่ได้
เขาอยากมันบ่เป็นตาเขียว
เรื่อยนี่ นี่
7 หน่วย 10แล้วอ่ะ
เด้อ พิสูจน์เด้อนี่
หมากกับหมากกล้วย เมื่อตอนแม่ใหญ่จืด ผู้คือ พี่น้อง สุดท้ายก็ได้ผู้ ให้น้องแก้มบุ๋มรออยู่ คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อ พบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สบายดี น้องหนาดไปซะสะ เอาใส่กันกับหมากับปู เมื่อไหร่ยาย